กลับมาว่ากันต่อฮะ
เราก็ว่ากันไป
ครับ
วันนี้นะครับก็ มีข่าว
อะไรกัน
มี <laughs> ข่าวเป็นข่าวเนี่ย
มันก็มีข่าวนะไม่มีข่าวเลยเราจะมานั่งหน่อย
นี่อาจารย์เฉลิมชัยนะฮะแกบอกแกฉุนหนักเลยนะ
ทำไมฮะ เรื่องอะไรครับเนี่ย
ฉุนว่านักท่องเที่ยวจีน ถ่าย เรี่ยราดไม่เลิก
อ๋อ
ที่วัดร่องขุ่นนะฮะที่วัดร่องขุ่นเนี่ยเขาว่ากรณีที่อาจารย์เฉลิมชัยเนี่ย
ครับ
ศิลปินแห่งชาติเนี่ยสั่งห้ามนักท่องเที่ยวจีนเข้าเที่ยวชมบริเวณวัดร่องขุ่นจังหวัดเชียงรายเลยนะฮะแหล่งเนี้ย
อืม
ที่ดังไปทั่วโลกเมื่อวันที่9ปี58เหตุเพราะมีนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยฮะบางกลุ่มเข้า
ไปถ่ายอุจจาระ
ครับ
ไปถ่ายอุจจาระนะฮะเรี่ยราดกันอยู่ในห้องน้ำแล้วมันเป็นประจำเป็นกิจวัตรว่าอย่างนั้นเถอะฉะนั้นมีคลิปให้ดูนะ
อืม ไหนฮะ
มีคลิปที่อาจารย์แกบ่นนะฮะ
พาไปดูหน่อย
ไปดูหน่อยดีกว่านะดูก่อนแล้วค่อยว่ากันนะ
ครับ
ดูที่ไปถ่ายไว้ตรงไหนดูก่อน
ว่าถ่ายยังไง
นะครับท่านพี่น้องคนไทยต้องเข้าใจเลยวัดร่องขุ่นเนี่ยเราโดนขี้ถล่มมาตั้งนานแล้ว แต่ผมเนี่ยสั่งการว่าผมเป็นตึงนั่งเป็นคนจีนผมก็เห็นว่าบังพระบลุกมังอาแตกไก่ อีขี้ก็ขี้ไปไม่เป็นไรเราก็ล้างไปทีนี้มันล้างบ่อยครั้ง เด็กคนล้างส้วมอะไรมันก็เริ่ม คนจีนก็มากขึ้นมากขึ้นแล้วมันก็แย่ลง คือมันเกินเหตุเช่น มันขี้เสร็จเรียบร้อยมันถอดผ้าในมันแปะที่ฝา มันเอาไว้วันไหนมันถอดแล้วเสร็จแปะที่ฝาแล้วมันขี้เสร็จเรียบร้อยเอากระดาษทิชชู่เช็ดตูดมันเสร็จขว้างทิ้งเอาน้ำราด แม่เจ้าแทนที่จะล้างให้มันไหลไปมันก็ไม่ล้างมันล้างให้แฉะแฉะโผล่อยู่บนกระดาษทิชชู่ แล้วนี่ยังไม่เท่าไหร่ มันขี้แทนที่จะขี้ลงในโถส้วมเรามันขี้ข้างนอก ขี้ข้างนอกยังไม่พอบางคนมันแย่กว่านั้นนั่นก็คือขี้ลงน้ำอ่ะ ขี้ลงที่ล้างที่น้ำที่เรามาตักล้างส้วมอ่ะขี้ลงตรงนั้น ผู้ชายยิ่งร้ายตอน5 โมงเย็น ผมเมื่อก่อนผมเปิดนะ วัดเราปิด5 โมง เราเปิดให้กับประชาชน นักท่องเที่ยวอีก2 ชั่วโมงก็คือถึงทุ่มหนึ่งให้เขาเดินเล่นได้รอบวัดแล้วก็มีที่ขี้ที่เยี่ยวให้ ปิดไว้ให้เขา2 ห้องผู้หญิง2 ห้องผู้ชาย2 ห้อง ท่านพี่น้องประชาชนท่านรู้ไหมว่าอะไรเกิดขึ้น ถ้าทัวร์จีนลง คนไทยขี้ไม่ได้เลยมันขี้สุมกัน จะบ้าตายคนไทยฝรั่งขี้ไม่ได้เลยออกมาอาจารย์ทำไมห้องน้ำอาจารย์สกปรกจังเลยเราเอาอีกแล้วกูทัวร์จีนล่อเขาไปโอ้โหทัวร์จีนอีกแล้ว ผมต้องไปล้างขี้ให้คนไทยขี้ ผมไปล้างขี้ ตอนนี้แก้ปัญหาคือปิดเลย5 โมงเย็นปิดปั๊บจบไม่มีพนักงานอยู่ห้องส้วม ตอนนี้ก็เดือดร้อนใครเดือดร้อนคนไทยเดือดร้อนฝรั่ง เดือดร้อนนี่เวลามา5 โมง 5 โมงครึ่งอยากเข้าห้องน้ำ เข้าไม่ได้ ไปเอกชนรอบวัดมันปิดหนีคนจีนหมด <laughs> ไม่มีห้องน้ำเดี๋ยวนี้คนที่มาเที่ยววัดตอนหลัง5 โมง ไม่มีห้องน้ำใช้แม้แต่ที่เดียวร้านค้าร้านรวงไม่มีใช้ท่านต้องขี้มาจากปั๊มน้ำมันพี่น้องประชาชนแล้วท่านมานะพี่น้องไกด์ทัวร์ฝรั่งด้วยพี่น้องคนไทยด้วยที่จะมาวัดร่องขุ่นหลัง5 โมงท่านขี้เยี่ยวไว้เรียบร้อยที่ปั๊มน้ำมันท่านอย่ามาที่นี่
โอ้เห็นใจอาจารย์เฉลิมชัยเนาะ
โอ้ผมเห็นใจมากเห็นใจ
เออโห
ไม่ได้ผมขำ อันนี้
อะไรนะลึกพุ่มแบบกระสังกินอยู่ไหมไอ้
จริงๆแล้วอาจารย์เฉลิมชัยแกบอกว่าอันเรื่องนี้เล่าดีกว่าไม่อ่านแล้ว
เออ
แกบอกว่า คือแกเนี่ยเป็น ตึงนั่ง
ดังนั้น
ก็คือแกเป็นคนจีนเหมือนกัน
เอาสำเนียงแบบอาจารย์เนี่ย
ใช่ใช่
แกก็เป็นโบสถ์เงาสักการะของผมเนี่ยก็เป็นคนจีน
เออ
ที่นี่บรรพบุรุษจากเมืองจีนใหญ่มาเนี่ยผมก็ต้อนรับผมก็อยากให้มาชมมาดูความสวยงามแต่ขี้แม่เอ้ย
เออ เออ
ขี้เลี่ยขี้ราดเอาผ้าอนามัยไปแปะไว้ตามข้างฝา อ้าวแล้วแถมยังบางคน
ผมชอบอันไหนรู้ไหมผมชอบไปไอ้ขี้ทับขี้ซ้อนขี้ทับขี้ซ้อนแต่คนไทยขี้ไม่ได้
นะ ขี้ไม่ได้หรอก
เออ
ฮะ
พวกเราขยงฮะ
เฮ้ยเราพูดขี้เป็นคำหยาบหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่หยาบ
ไม่เป็นนะเราพูด
ก็อาจารย์พูดมาเราก็
เหมือนกัน
อาจารย์
เออ
พูดตามก็เสร็จปุ๊บเนี่ย
พูดมา
แล้วทีนี้มันเดือดร้อนไงฮะมันต้องมาล้างขี้ล้างซ้ำล้างซ้ำแล้วมัน
ฮะ
ตามที่สังเกตแล้วอาจารย์บอกว่า
ครับ
มันจะเกิดจากทัวร์
คนจีน
ของจีนอย่างเดียว
ของชาวจีน
ฝรั่งไทยไม่มีค่อยมีอะไรก็บอกอย่างที่อื่นไม่ค่อยมีแต่ถ้าทัวร์จีนมาทีไรกับบรรลัยไส้กันละครับ
ไม่มี
มันต้อง
ก็ต้องขี้ทับขี้ซ้อนกันละครับอาจารย์ฉะนั้นแล้ว ให้ไปขี้ที่ปั๊มก่อนฉะนั้นบอก ไกด์เนี่ยไกด์ คนไทยเองคนจีนเองเนี่ยต้องสื่อสารเราต้องสื่อสารกันเลยนะฮะ
ต้องทำยังไง
ต้องให้ไปถ่ายก่อนที่จะเข้าวัดร่องขุ่นเนี่ยต้องไปที่ปั๊มมาก่อน
ทำปั๊ม
ไปแวะก่อน
ไปแวะปั๊มให้มาเรียบร้อย
ให้ไปสร้างปัญหาที่ปั๊มก่อน
ไปสร้างปัญหาที่ปั๊มให้เรียบร้อย
แล้วปั๊มก็ออกมาโพสต์อย่างนี้
แต่ผมว่าทางที่ดีนะไปจอดในที่ทุ่งนากว้างๆดีกว่าไล่เลย
โอ้โห
เออแล้ว
โอ้อันนี้
ในโถไม่พอ <coughs> แล้วไปขี้ใส่อ่างน้ำอีก
มันน่าปวดหัวเหมือนกันนะไอ้เรื่องแบบนี้คนมักความมัก
โอ้โห
มัน
ง่ายเนี่ยอันเนี้ยมัน
ก็อาจารย์แกยังบอกแกต้องไปล้างเองอะ
โอ้โห
<laughs> แกไม่ไหวต้องล้างขี้ซ้ำขี้ซ้อน
โอ้
ที่ซ่อนเงื่อน
ขี้ทับ <laughs> อันนี้
อันนี้ก่อนเรามาดูเกี่ยวกับสัตว์บ้างดีกว่าครับข่าวต่อไป
ไปไหนก็ไป
<laughs> ผมไปเลยนะครับ
ไปหางูเห่าเหรอ
งูเห่ายาวเมตรครึ่งชูคอแผ่แม่แบ้
แม่เบี้ย
ไม่เบี้ย
ชูคอแผ่แม่เบี้ยโผล่ชักโครกอีกแล้วโอ้โห
โอ้
ผมขนลุกขนชัน
อันนี้มันเป็นจริงไหมมันทำไมมันอยู่ในห้องน้ำนี่มันผมมาอ่านตั้งแต่ผมมาอ่านข่าวเนี่ย
หลายหลายข่าวเลยนะ
มันมีเป็นหลายสิบเรื่องแล้วนะ
นี่ครับ Facebook เกาะติคนกู้ภัยได้โพสต์ข้อความระบุว่าเมื่อช่วงเช้าได้รับแจ้งจากประชาชนว่าพบงูเห่าโผล่มาจากชักโครกภายในบ้านเลขที่ 42/817 ซอยเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือ 8/1 ถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือ
ฮะ
แขวงหนองแขมเขตหนองแขมกรุงเทพโอ้โหที่อยู่ยาวเหลือเกิน
น้องแขม
คนละฝั่งบ้านผม
ครับ ซึ่งจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมอุปกรณ์จับงูทันทีเมื่อไปถึงพบว่าเป็นงูเห่า ดูครับโอ้โห
ยาวประมาณ 1.5 เมตร
โอ้โห ความยาว 1.5 เมตรครับกำลังชูคอแผ่แม่เบี้ยอยู่ในชักโครก ห้องน้ำเจ้าหน้าที่จึงใช้อุปกรณ์เตรียมมาคล้องคองูแล้วจับใส่ถุงก่อนนำไปปล่อยในสถานที่ที่ห่างไกลบ้านเรือนประชาชนต่อไปครับโอ้โหเป็นคุณหยองทำไง ไอ้มันออกมาได้ยังไง
อันนี้ผมสาเหตุมันมีอย่างนี้
ดูดิ
มันประมาณแบบว่าคนก่อสร้าง คนทำส้วมนี่แหละครับ
ทำไมอ่ะ
แล้วมันจะไป
คนทำส้วมเนี่ยต่อท่อน้ำทิ้ง ไปรวมกับไอ้ถัง
ออก ถังน้ำที่ทาง
ขี้อะถังขี้อะ
เอ
ขอไปครับ
ถังที่วัดร่องขุ่นหรือว่า
ถังแบบนั้นแหละแบบนั้นเลยต่อแบบนี้ต้องต่อให้พี่น้องชาวจีนเขาให้ทัวร์จีนเขา
คนละเรื่องแล้วครับไม่เกี่ยวกับเขาแล้ว
ต่อให้ทัวร์จีนแม่มันน่าจะนะทัวร์คนที่ขี้เรียขี้ราดเนี่ยน่าจะเจออย่าง
นะ
ชาวจีนกำลังอันนี้อยู่แล้วงูเห่าโผล่มา
นี้นะ ไม่ จริงๆแล้วก็เป็นส่วนใหญ่จะเกิดจากทัวร์จีนแต่ไม่ใช่มีทัวร์เดียวจีน
เดี๋ยวจะลงมา
ใช่ครับผม
ขออภัยด้วยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยการต่อท่อน้ำทิ้งเนี่ย
ครับผม
อ่า
แหละฮะสำคัญ
ยังไงฮะ
บังเอิญว่าท่อน้ำทิ้งเนี่ยมันทะลุทะลวงเข้าไปถึงไอ้ท่อใหญ่ไอ้ของที่ถังที่เก็บอุจจาระเนี่ย
อืม
มันก็ คืองูเนี่ยพอเขาเข้ามาเขาก็ไปของเขาเรื่อยแหละฮะมันก็ไปมันเรื่อยมันไม่มีถอยแล้วนะฮะ
ถอยไม่ได้แล้ว ถอยหลังไม่ได้
พอเข้าไปในตกในถังใหญ่ตุ้ม
ทีนี้มันจะไปทางไหนอ่ะ
อ้าว
ก็ไม่รู้จะไปทางไหนไอ้ที่มันมีพอ
เฮ้ยอะไรหล่นลงมา
เห็น อะไรพูดลงมา
เฮ้ยพี่น้องเราหรือเปล่าเนี่ย
พอมีช่องก็ขึ้นเลยแหละฮะอันนี้แก่การสันนิษฐานแล้วก็เป็นข้อเท็จจริงด้วย
เออ เออ
เป็นข้อเท็จจริงที่หลายๆคนได้บอกว่านี่นะฮะฉะนั้นแล้ว ถังของอุจจาระเนี่ยไม่ควรไปต่อเชื่อมกับท่อน้ำทิ้งหรือ
อ่า
อืม
ท่อที่ไม่ควรเชื่อมกันเพราะว่าท่อน้ำทิ้งมันจะโผล่ออกไปในท่
ครับ
ใช่
อที่มันขวางไหลออกไปจากบ้านเราเนี่ย
ฮะ
ออกไป
อ่า
บางทีเขาเข้ามาตามท่อใหญ่มันก็ไปตามซอกท่อเล็กท่อเล็กมันก็ทะลุเข้าไปใน
ที่ท่อน้ำทิ้ง
อ๋อคือท่อถังอุจจาระเนี่ยไม่ควรเอาไปรวมกับท่อน้ำทิ้ง
ถังใหญ่ได้ ฮะ
ควรเอาไปรวมกับท่อน้ำกิน
เออ แล้วมันจะสดชื่น
<laughs> นี่นะ จะบ้า
ไม่
ถ้าเป็นคุณนะคุณกำลังนั่งทำธุระอยู่แล้วมีงูขึ้นมา
แต่ตอนนี้ผมก็เริ่มสังเกตเหมือนกันนะ
คุณทำไง
ฮะ
ถ้าคุณแบบเปิดเข้าไปแล้วคุณเจอเองอะ
เจอจะต้องไปกลัวอะไรเราถ้าเปิดออกไปเจอว่าเอามึงทำไมมึงสู้เขาไม่ได้ เราก็ยุ่งเราให้สู้กันเลย
ไม่รู้ว่างูใครละ
คู แข่งกัน
<laughs> อันนี้ก็ต้องฝากนะผู้
เออ
อันนี้แหละคนทำเนี่ยคนก่อสร้างคนทำส้วมนี่แหละคนทำนี่แหละฮะต้องระวังแล้วแหละอันนี้ก่อนต้องคำนึงด้วยบ้านเดี๋ยวนี้กูในกรุงเทพนะตรงที่มันสร้างกันใหม่ๆที่เขาสร้างกันใหม่ๆเนี่ย
ครับผม ครับ
ไม่อยู่ใกล้ๆป่ารกร้างจริงๆแล้วบ้านเราเนี่ยนะฮะโอ้โหงูเยอะงูเยอะงูเยอะ
อืม
คือที่เขาเคยอยู่ของเขานี่ไปสร้างแล้ว
มันเป็นเขตร้อนชื้นใช่ครับ
ก็ไม่มีที่อยู่แล้วอ่ะ มันก็ต้องไปตามธรรมชาติ
อันนี้ไปไกลหน่อยฮะไปดูไบฮะไปดูไบเขาบอก
โอ้โห ดูใบดูต้นดูอะไรได้อีกฮะ
นะฮะไปดูไบอย่างเดียวนี่นะฮะ
อ๋อ
ระทึกสุด
ไฟไหม้อพาร์ตเมนต์สูงสุด ในโลกที่ดูไบครับ
สูงที่สุดในโลกด้วยนะ ที่ดูไบ
สำนักข่าว CNN รายงานว่าเกิดเหตุไฟไหม้ตึกมารีนาทอสอพาร์ตเมนต์หรู 79 ชั้น
มี ผู้หลัก
ในนครดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
โอ้โห โอ้โห
ลุกลามเสียหายหลายชั้นแต่โชคดีครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา 2 นาฬิกาของวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะฮะ
โอ้โหก็ไฟ
โอ้โหตาม
พวยพุ่งอย่างนั้นเลยนะฮะแต่ว่า
นะครับตามเวลาท้องถิ่นนะครับเพลิงได้ลุกไหม้ชั้นที่ 50 ของตึกมารีนาทอสอพาร์ตเมนต์
คนที่อยู่ชั้น60เป็นยังไง
79 ชั้นนะ <laughs> ก็ร้อนเลยครับ
<laughs> อืม
ซึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์ที่สูงที่สุดในโลกหลังจากนั้นลมแรงเบื้องบนได้พัดปลิวเพลิงให้ลุกลามมายังชั้นล่าง
ฮะ
ไม่ขึ้นชั้นบนแล้วฮะ
ไม่ขึ้นชั้นบนดี
อีกหลายชั้นแถมลุกลามไปยังด้านหนึ่งของตึกหลังเกิดเหตุครับหน่วยดับเพลิงได้รุดมาที่เกิดเหตุทันทีเริ่มปฏิบัติการดับเพลิงต่อเนื่องซึ่งกว่าจะดับเพลิงได้สำเร็จใช้เวลาประมาณ
ฮะ
3 ชั่วโมง
ฮะ
ซึ่งถือได้ว่าเร็วสำหรับตึกที่สูงเสียดฟ้าเช่นนี้
อ่า
ขณะที่ผู้คนลงมายืนเฝ้าดูเหตุการณ์บริเวณด้านล่างของตึกเป็นจำนวนมากอย่างไรก็ตามครับไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
สุดยอด
สำหรับตึกมารีนาทอสนะครับแห่งนี้เป็นตึกที่อยู่อาศัยที่สูงที่สุดในโลกกลางมหานครดูไบ
ฮะ
เพิ่งจะสร้างเสร็จไปเมื่อปี 2554 ภายในนั้นประกอบด้วยห้องเพื่อการอยู่อาศัยมากกว่า 676 ห้อง
76ห้องโอ้โห
ครับผม
เยอะมากนะมีผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเราไปนอนอยู่แถวนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
สูงมาก
เออเถอะไปเถอะ
ครับ
อยากจะอยู่ก็ไปเถอะ
เออ
<laughs> คือตอนนี้น่าจะอยู่ฮ่องกงนะ
โอ้ นะโอ้โหตอนนี้คนบ้านเราไปฮ่องกงกันเยอะฮะนี่นะโอ้โหนะถ้ามันเสียวผมเป็นคนที่แพ้ความสูงฮะ
ไป ฮะ
จริงๆตอนผมไปเล่นหาดใหญ่เมื่อไม่กี่วันเนี่ยมี
ผมก็ ชั้นที่ 24 ผมจำได้
ผมนอนไม่หลับผมไปชะเง้อไปแค่24 25 20 กว่าชั้นเลยี
<laughs> โรงแรม ล การ์เด้นจำนะ
นี่กัน <laughs>
ขาที่สั่นปั๊บ
ผมนอนแบบรู้สึกยังไงก็ไม่รู้นะ
เสียวใช่ไหมเวลาขึ้นเครื่องบินกลัวไหม
ไม่กลัวฮะ
อ้าวทำไมอ่ะสูงกว่าตึกอีกนะ
แต่มันก็ไม่กลัว
มันสูงกว่าตึกแต่มัน ไม่รู้มันคนละแบบกันนะแต่เวลาอยู่บนตึกเวลาลมวูบว่าวูบว่าอะไรเนี่ยมันเปิดหน้าต่างไปเห็นแล้วมันวิว
ฮะ
ก็เวลาผมก็ยังงงเวลาผมนั่งเครื่องบินผมก็นั่งมองอยู่อย่างเงี้ยทำไมไม่เห็นเป็นอะไรแต่เวลาแบบ
อืม
คืออยู่บนตึกเป็นไง
อยู่บนตึกทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็แปลกมันนะ
แพ้ความสูง
แพ้ความสูง
แฟนคุณแต่ละคนเตี้ยๆงั้น
<laughs>
เตี้ยๆอะไรกันเลย
เออ
มันคนละเรื่องกัน
เออ
ครับ
อืม อ่ะว่ากันต่อว่ากันต่อเนาะ
นี่ ยังอยู่ที่ต่างประเทศครับนี่
ต่างประเทศที่ไหน
ไปต่างประเทศเลย
หญิงเก็บปืนไว้ในยกทรงพลาดปืนลั่นใส่หน้าดับโอ้โห
โอ้โหแล้วไม่มีที่เก็บแล้วไงแล้วไม่คุณ
ไปเก็บในยกทรงกลัวตำรวจค้นหรือเปล่า
ไปกบนายกส่ง
คิดได้ยังไงนะ
พกมาในนี้
เออ
คงจะเป็นพวกปาเลตต้านะ
ครับ ครับ
<laughs> เล็กๆนะ
เว็บไซต์ต่างประเทศครับได้รายงานข่าวว่านางคริสติน่าบรอนสาวใหญ่จากรัฐมิชิแกนวัย 55 ปีครับเสียชีวิตจากเหตุปืนที่เก็บซ่อนไว้ในเสื้อในลั่นใส่หน้าตัวเองโอ้โห
โอ้
โดยเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมฮะที่ผ่านมาที่บ้านพักของเธอขณะที่นางลิสติน่า
น้องคริสติน่า
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของพรรครีพับลิกันประจำรัฐมิชิแกนกำลังปรับสายเสื้อในของตัวเองซึ่งมีปืนพกแนบอยู่พอดีขณะนั้น กำลังก้มหน้านั้นปรากฏว่าปืนที่พกใน ที่เก็บไว้นะเกิดลั่นโอ้โหลั่นใส่บริเวณหน้าบริเวณเบ้าตาของเธอฮะ จนต้องนำตัวส่งพยาบาลประจำถิ่นอย่างเร่งด่วนแต่บาดแผลค่อนข้างจะสาหัสครับทำให้เธอเสียชีวิตในเวลาต่อมา
คนมันยิงเข้านี่เลย
ทั้งนี้นางคริสติน่าบอนเคยเข้าร่วมเป็นกำลังพลในกองทัพเรือสหรัฐรวมถึงเคยไปเป็นทหารสารวัตร มาก่อน
อืม
ส่วนเทรนด์เสื้อในชนิดนี้สามารถแนบพกปืนได้นั้นเริ่มเป็นที่นิยมใช้ในหมู่สาวๆชาวสหรัฐอเมริกาเพื่อป้องกันตัวเองตั้งแต่ช่วงปี 2554 เป็นต้นมา ในอเมริกาเนี่ย ปืนถือว่าซื้อง่ายนะ
ซื้อง่ายซื้อง่ายขายคล่องว่างั้นนะ
ซื้อง่ายขายคล่องนะ
แต่ว่า
แต่ที่เก็บเนี่ยมัน
ถ้าไปไว้ในยกทรงเนาะมันแล้วยกทรงแบบคนอายุ55เนี่ยมันไม่เต่งตึงมันไม่ <laughs> มันไม่เบียดมันไม่อะไรไง
<laughs> ผม คุณทำให้ผมเห็นภาพการพกปืนขนาดนั้น
<laughs> ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเป็นคนวัยรุ่นที่มันเต่งตึงอะไรก็อาจจะไม่หล่นนะฮะ
อ๋อ อันนี้เพราะว่าเธออายุมาก
มันเหี่ยวแล้วก็พอก้มปุ๊บแวบ
เขาพกปืนหยอก
โอ้โหคุณนี่คิดได้
แหมไอ้สิ่งที่เขา
นะฮะ
ฮะ
คิดไม่ได้ที่คุณไป
เนี่ย
ช่องเลยนะ
นี่จินตนาการเขาเรียกว่า
ถ้าเป็น
อ๋อ
จินตนาการ
ผู้ชายพกที่เอว
พกที่เอวพกที่เอว
อ๋อ
แต่โอ้ถ้า
ผู้หญิง ใครก็พกที่เอวทั้งนั้นน่ะไม่มีใครไปพกในยกทรงคุณบ้าหรือเปล่า
ผู้ชาย ลงไปพกตรงนั้นดิ
อันนี้ก็เป็นเทรนเสื้อใหม่ไง
นะฮะ เป็นเทรนเสื้อใหม่นะฮะโอ้โหวันนี้พวกเราว่าข่าวกันเร็วนะฮะ2 วันนี้นะฮะ
นะฮะ
ไม่เป็นไรข่าวของพเนินทึนทึกเลยเอาอ่ะเราพูดกันได้แค่นี้แหละฮะ
ครับ ฮะ
ก็วันนี้วันอาทิตย์นะฮะ ก็
ต่อไปก็พรุ่ง
วันพักผ่อนอย่างมีความสุขนะฮะ
ครับผมอยู่กับบ้านชมรายการ
ใช่
ชมรายการของ
ของเรา
<laughs> ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับอาจจะได้สาระไม่มากหรือไม่ได้เลยก็ไม่เป็นไรนะฮะเอาพวกเรา
ก็ มาชมข่าวแบบเข้าใจง่ายๆภาษาชาวบ้าน
ใช่
เข้าใจโดยไม่ต้องไปคิดวิเคราะห์อะไรเข้าใจเลย
ไม่ต้องไปคิดมากใช่พอพูดไปโอ้มันอย่างนั้นอย่างนั้นจริงเลยเข้าใจง่ายๆ
อ๋ออย่างนี้นี่เองอ๋อ คนเอาชาวจีนมาขี้อะไรอย่างนี้ได้เลย
บางที <laughs> เรื่องเล่าข่าวแบบชาวบ้านนะฮะข่าวบ่าย
อย่างนี้ได้เลย ครับ
ครับ
คลายเครียดจากพวกเราหยองลูกหยีครับ
ยอดนครนายกครับ
เทลลี่ลูกหยีครับ
วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ